สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตนะครับวิธีการทำเงินและก็วิธีการถอนเงินให้ในคลิปนี้เลยใครอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน มียอดเงินเนี่ยเราก็สามารถทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเราได้เลยทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มีในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับขั้นตอนการดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปนะครับจะมีรูปแอปนะครับแล้วก็มีชื่อขึ้นไว้ให้เราสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้นะครับส่วนใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยใครที่ค้นหาแอปแล้วไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะและก็ในส่วนของวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของวิธีการสมัครนะครับเราสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็จะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้นะถ้าเราดูตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยรับรองว่าใช้งานเป็นแน่นอนนะครับเพราะว่าจะสอนวิธีการสมัครการใช้งานแล้วก็รวมไปถึงการถอนเงินให้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่เข้าใจในส่วนของหน้าแอปว่าต้องทำตรงไหนต่อนะครับในส่วนของเมนูนะครับให้เรามาดูที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งมีเพียงสามเมนูเท่านั้นนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำและรับคะแนนนะครับแนะนำเพื่อนรับคะแนนเนี่ยสูงสุดถึง หมื่น คะแนนคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ในส่วนของตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะสำหรับการแนะนำเพื่อนของแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางที่ช่วยให้เราเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับการถอนเงินเลยการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความถนัดของตัวเราเองถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้ทุกวันอยากจะถอนเงินทุกวันเนี่ยเราก็สามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้นั่นเองการแนะนำเพื่อนแนะนำอย่างไรเขาก็จะมีรหัสอ้างอิงให้เราทุกคนนะครับไม่เหมือนกันนะตรงนี้ให้เรากดแบ่งปันได้เลยพอเรากดแบ่งปันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำโปรโมทได้ด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับเทคนิคในการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคิดเองสร้างสรรค์เองได้เลยตามความสามารถของเรานะครับเราสามารถไปทำรายได้ได้นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะต่อมานะครับในส่วนของโจทย์การแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะแบ่งรายได้ดังนี้นะครับมีสองข้อข้อที่หนึ่งเราจะรับรายได้นะครับ สิบ เปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนโดยการเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้ทำการตอบโครงการหรือตอบแบบสำรวจเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนแบ่งจากรายได้ของเพื่อนนะครับและก็ข้อที่สอง หนึ่งหมื่น คะแนนที่เขาให้เราตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เราทันทีนะครับเราจะสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนในข้อที่สองนะครับแล้วในส่วนของคะแนน หนึ่งหมื่น ที่เราเชิญเพื่อนไปครั้งแรกล่ะมันจะอยู่ตรงไหนนะครับคะแนน หนึ่งหมื่น ที่เราได้รับตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะรวมให้เราตรงนี้นะเห็นไหมเหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านคะแนนนะครับที่ผมได้รับมาเนาะตั้งแต่เริ่มทำช่วงแรกที่แอปเปิดเลยนะครับก็ทำมาหลายปีแล้วนะในส่วนของแอปนี้นะแล้วก็รายได้ที่เราจะใช้ในการแลกเงินได้ก็คือตรงนี้เลยนะครับห้าสี่นะครับผมนี่กดรับเลยมันก็จะรวมยอดให้เราที่ด้านบนนะครับสำหรับคะแนนนะเมนูที่สองนะครับก็จะอยู่ในส่วนของบัตรกำนัลสำหรับบัตรกำนัลตรงนี้นะครับผมก็เราสามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ Grab นะแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะแลกอะไรนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับเรามีคะแนนเนี่ยเราก็สามารถทำการแลก TrueMoney Wallet ได้เลยสำหรับวิธีการแลกเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ลูกศรนะครับพอเรากดเข้ามาที่ลูกศรตรงนี้แล้วเนี่ยตรงคำว่าผู้รับนะถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับตรงช่องตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับพอเราลบออกแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าใส่อีเมลของคุณนะครับในการรับเงินถ้าหากว่าเราใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้เราจะไม่สามารถรับเงินได้นั่นเองเพราะว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าจะโอนเงินไปที่ไหนนะเพราะว่าในส่วนของยอดเงินเนี่ยเขาจะยังไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราเขาจะส่งรางวัลผ่านทางอีเมลเนาะให้เราใส่อีเมลลงไปในช่องนี้นะครับเราใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราตรวจเช็คอีเมลที่เรากรอกด้วยนะว่าเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าเช็ครางวัลได้หรือเปล่าถ้าใช่เราก็กดซื้อได้เลยกดบันทึกไว้นะครับแล้วก็ทำการกดซื้ออีกรอบนะพอเรากดซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ประวัติการซื้อสถานะก็จะขึ้นคำว่าขอแบบนี้เลยนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่นะครับเวลาหนึ่งทุ่มแปดนาทีนี่คือการแลกรางวัลต่อมานะครับถ้าเรามีคะแนนเหลือเราพอที่จะทำการแลกได้เราก็กดแลกสองรายการได้เลยนะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมแลกไปสองร้อยนะครับผมนี่แบบนี้รายการละหนึ่งร้อยบาทครับจากนั้นเนี่ยเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับผมไม่เกินเจ็ดวันนะเงินก็จะได้รับในส่วนของอีเมลพอเราแลกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดเช็คที่ประวัติการซื้อของเรานะเมื่อเราทำการแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสถานะตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จจากนั้นเนี่ยมันจะมีข้อความตรงนี้ให้เราเข้าเช็คในส่วนของอีเมลนะครับว่าเราได้รับข้อความหรือยังจากทางแอปนะถ้าเราได้รับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินในอีเมลได้เลยการเติมเงินก็ผมเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูกันได้นะต่อมานะครับในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับก็เป็นการตอบโครงการนะนี่ครับโครงการสัตว์โครงการแล้วก็การทำแบบสำรวจตรงนี้เราสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับนี่คือการใช้งานทั้งหมดมีเพียงแค่นี้เลยนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนด้วยนะครับลองทำดูก่อนได้นะครับผมเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มีในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับขั้นตอนการดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปนะครับจะมีรูปแอปนะครับแล้วก็มีชื่อขึ้นไว้ให้เราสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้นะครับส่วนใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยใครที่ค้นหาแอปแล้วไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะและก็ในส่วนของวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของวิธีการสมัครนะครับเราสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็จะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้นะถ้าเราดูตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยรับรองว่าใช้งานเป็นแน่นอนนะครับเพราะว่าจะสอนวิธีการสมัครการใช้งานแล้วก็รวมไปถึงการถอนเงินให้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่เข้าใจในส่วนของหน้าแอปว่าต้องทำตรงไหนต่อนะครับในส่วนของเมนูนะครับให้เรามาดูที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งมีเพียงสามเมนูเท่านั้นนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำและรับคะแนนนะครับแนะนำเพื่อนรับคะแนนเนี่ยสูงสุดถึง หมื่น คะแนนคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ในส่วนของตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะสำหรับการแนะนำเพื่อนของแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางที่ช่วยให้เราเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับการถอนเงินเลยการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความถนัดของตัวเราเองถ้าหากว่าเราอยากจะมีรายได้ทุกวันอยากจะถอนเงินทุกวันเนี่ยเราก็สามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้นั่นเองการแนะนำเพื่อนแนะนำอย่างไรเขาก็จะมีรหัสอ้างอิงให้เราทุกคนนะครับไม่เหมือนกันนะตรงนี้ให้เรากดแบ่งปันได้เลยพอเรากดแบ่งปันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำโปรโมทได้ด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับเทคนิคในการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคิดเองสร้างสรรค์เองได้เลยตามความสามารถของเรานะครับเราสามารถไปทำรายได้ได้นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะต่อมานะครับในส่วนของโจทย์การแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะแบ่งรายได้ดังนี้นะครับมีสองข้อข้อที่หนึ่งเราจะรับรายได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนโดยการเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้ทำการตอบโครงการหรือตอบแบบสำรวจเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนแบ่งจากรายได้ของเพื่อนนะครับและก็ข้อที่สอง หมื่น คะแนนที่เขาให้เราตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เราทันทีนะครับเราจะสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนในข้อที่สองนะครับแล้วในส่วนของคะแนน หมื่น ที่เราเชิญเพื่อนไปครั้งแรกล่ะมันจะอยู่ตรงไหนนะครับคะแนน หมื่น ที่เราได้รับตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะรวมให้เราตรงนี้นะเห็นไหมเหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านคะแนนนะครับที่ผมได้รับมาเนาะตั้งแต่เริ่มทำช่วงแรกที่แอปเปิดเลยนะครับก็ทำมาหลายปีแล้วนะในส่วนของแอปนี้นะแล้วก็รายได้ที่เราจะใช้ในการแลกเงินได้ก็คือตรงนี้เลยนะครับห้าสี่นะครับผมนี่กดรับเลยมันก็จะรวมยอดให้เราที่ด้านบนนะครับสำหรับคะแนนนะเมนูที่สองนะครับก็จะอยู่ในส่วนของบัตรกำนัลสำหรับบัตรกำนัลตรงนี้นะครับผมก็ เราสามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ Grab นะเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะแลกอะไรนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับเรามีคะแนนเนี่ยเราก็สามารถทำการแลก TrueMoney Wallet ได้เลยสำหรับวิธีการแลกเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ลูกศรนะครับพอเรากดเข้ามาที่ลูกศรตรงนี้แล้วเนี่ยตรงคำว่าผู้รับนะถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับตรงช่องตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับพอเราลบออกแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าใส่อีเมลของคุณนะครับในการรับเงิน ถ้าหากว่าเราใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้ เราจะไม่สามารถรับเงินได้นั่นเองเพราะว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าจะโอนเงินไปที่ไหนนะเพราะว่าในส่วนของยอดเงินเนี่ยเขาจะยังไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราเขาจะส่งรางวัลผ่านทางอีเมลเนาะให้เราใส่อีเมลลงไปในช่องนี้นะครับเราใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราตรวจเช็คอีเมลที่เรากรอกด้วยนะว่าเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าเช็ครางวัลได้หรือเปล่าถ้าใช่เราก็กดซื้อได้เลย กดบันทึกไว้นะครับแล้วก็ทำการกดซื้ออีกรอบนะพอเรากดซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ประวัติการซื้อสถานะก็จะขึ้นคำว่าขอแบบนี้เลยนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลาหนึ่งทุ่มแปดนาทีนี่คือการแลกรางวัลต่อมานะครับถ้าเรามีคะแนนเหลือเราพอที่จะทำการแลกได้เราก็กดแลกสองรายการได้เลยนะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมแลกไปสองร้อยนะครับผมนี่แบบนี้รายการละหนึ่งร้อยบาทครับจากนั้นเนี่ยเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับผมไม่เกินเจ็ดวันนะเงินก็จะได้รับในส่วนของอีเมลพอเราแลกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดเช็คที่ประวัติการซื้อของเรานะเมื่อเราทำการแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสถานะตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าความสำเร็จ จากนั้นเนี่ยมันจะมีข้อความตรงนี้ให้เราเข้าเช็คในส่วนของอีเมลนะครับว่าเราได้รับข้อความหรือยังจากทางแอปนะถ้าเราได้รับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินในอีเมลได้เลย การเติมเงินก็ผมเคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูกันได้นะต่อมานะครับในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับก็เป็นการตอบโครงการนะนี่ครับโครงการสัตว์โครงการแล้วก็การทำแบบสำรวจตรงนี้เราสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับนี่คือการใช้งานทั้งหมดมีเพียงแค่นี้เลยนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนด้วยนะครับลองทำดูก่อนได้นะครับผมเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ